แบบลาทุกที่เลยครับ แต่ว่าเรามีที่ไปนั่งด้วยนะครับ เราก็มาเที่ยว
สวัสดีครับ วันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ ที่เราอยู่ในเมืองเสียมเรียบนะครับ วันนี้เราจะออกไปเที่ยวชมปราสาทต่างๆ กันดูนะครับ จะขอเริ่มกันที่ปราสาทนครวัดก่อนนะครับ
ของ
ระยะทางจากตัวเมืองเสียมเรียบไปปราสาทนครวัดประมาณ 6 กิโลครึ่งนะครับ ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวเราแวะซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ
จากที่ทุกคนปล่อยแป้กับเสียมเรียบเป็นคนไทยของไทยรัฐบาลของไทย
ให้มาทำให้
ทำให้ครับ จากเสียมเรียบไปเป็น ช่วย พัฒนาอะไร
ซื้อตั๋วเพื่อที่จะเข้านครวัดนะครับ
อันนี้
ลงครับต้องไปถ่ายรูปครับ
ปา
ตอนนี้นะครับเราจะพามาซื้อตั๋วนะครับ เพื่อที่จะไปเข้าไปเที่ยวที่นครวัดนครธม ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่จำหน่ายตั๋ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ทางประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาให้เวียดนามมาทำการสัมปทาน ขายตั๋วเข้าชม สถานที่ท่องเที่ยวทุกที่เลยนะครับ นี่ครับด้านใน สถานที่จำหน่ายตั๋วเขาจะทำเป็นล็อกๆ เหมือนที่ขายตั๋วรถทัวร์บ้านเรา มีหลายช่องนะครับ เขาก็จะมีราคา one day 1วันเท่ากับ 37 เหรียญนะครับ ก็ตีเป็นเงินเรา4 32 พันกว่าบาทนะครับ เที่ยวนครวัดนครธม ภายใน 1 วัน
หนึ่งวันหนึ่งวันดีครับ
For one day pass,
Yes.
Please stand here and smile to camera, take photo.
Take photo.
Yeah.
Yeah, okay.
One person, one photo.
Yeah.
Close.
อย่าลืมยิ้มนะครับอยู่ข้างล่างยิ้มสวย
អរគុណ
นี่นะครับ ทุกคนต้องมาถ่ายรูปแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ ติดบัตรเข้าชมนะครับ
អរគុណ
ที่นี่นะครับเราสามารถจ่ายเป็นบัตรเครดิตได้นะครับ วันนี้เราใช้แบบ Travel Card นะครับ Thank you.
Receipt, so please wait a moment. Your ticket is printing.
Yes. เมื่อเราทำการจ่ายเงินแล้วนะครับ เราก็จะยืนรอ ตั๋วที่เราถ่ายรูปไปเมื่อกี้นะครับ รอเขาปริ้นตั๋วให้เรา สักครู่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่ง
ที่เขมรเนี่ยเขาคิดราคาเป็นฝรั่งหมดอะเนาะ ผมว่าราคามันก็เลยสูงไปหน่อย37 เหรียญคูณ3คูณต่ำๆเลยก็คูณ35 บาทอะมันก็ตก1,000 กว่าบาท เข้าวัดเข้าชมสถานที่สถานโบราณ ซึ่งถ้าเทียบกับเมืองไทยเราคนละ60 บาท สูงอายุก็ไม่ต้องจ่าย พิจารณาดูนะครับ จะไปเที่ยวที่ไหนกันดี นี่ครับ ลักษณะตั๋วที่เราทำมาเมื่อกี้นะครับนี่ครับ ทุกคนก็จะได้ตั๋วแบบนี้นะครับนี่ทีนี้เราก็พร้อมที่จะไปเที่ยวแล้วครับ ในอาคารจำหน่ายตั๋วเนี่ยนะครับ ก็จะมีร้านขายของที่ระลึก ขายของฝาก แบบนี้นะครับ
ก่อน
เส้นทางมายังปราสาทนครวัดเนี่ยนะครับร่มรื่นมากสองข้างทางมีแต่ต้นไม้ใหญ่
<laughs>
น่าจะเป็นเขตเมืองเก่าที่เขาอนุรักษ์ไว้นะครับ สังเกตสองข้างทาง
แล้วก็นี่
บ้านเรือนประชาชนจะโดนรื้อถอนออกไปหมดแล้วนะครับ
ไล่ที่เลยครับ แล้ว ปราสาท ทั้งหมดเลย
ก่อนจะถึงก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจตั๋วนะครับ
เดินเข้าปราสาท
ที่เรา
ขับผ่านก็ต้องตรวจ
ซื้อกันมาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับเมื่อเราแสดงตั๋วเสร็จแล้วก็สามารถผ่านเข้าไปได้นะครับ
เลี้ยวซ้ายพี่ครับ ใช่ครับ คนที่นี่แต่ทำงานให้คนไทย มีเงินเดือนครับ
ด้านหน้าก็จะมีลานจอดรถกว้างขวางนะครับ สามารถจอดรถได้ เขาไม่ให้เรานำรถเข้าไปข้างใน ตรงที่จอดรถก็จะมีแม่ค้ามาเสนอขายสินค้าเราเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งประเภทสินค้าที่เขาขายก็จะมีหมวกพวกผ้าพันคอนะครับ
ตอนนี้ถึงทางเข้าปราสาท
ที่เดินจากบริเวณลานจอดรถเข้าไปสู่ประตูที่เราจะข้ามไปยังปราสาทนครวัดเนี่ยนะครับ ประมาณ 500 เมตรนะครับ
ครับพอมาถึงจุดตรงทางเข้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจตั๋วอีกทีหนึ่งเราต้องให้น้องๆก็ตรวจตั๋วบึก
นครวัด หรือ Angkor Wat ปราสาทในศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และศาสนาพุทธ ถือเป็นศูนย์กลางทางศาสนาที่สำคัญเพียงแห่งเดียวที่ยังเหลือรอดมาจนถึงปัจจุบัน นับตั้งแต่ก่อสร้างแล้วเสร็จตั้งอยู่ที่เมืองเสียมราฐ หรือเสียมเรียบ ถูกสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง สร้างขึ้นเมื่อสมัยค.ศ.
1113 ถึง 1150 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ไวษณพนิกาย และเป็นที่เก็บพระบรมศพของพระองค์ มีความแตกต่างจากปราสาทเขมรหลังอื่น นั่นก็คือทิศประธานที่หันไปทางทิศตะวันตกไม่ใช่ทิศตะวันออก ต่อมาภายหลังจากสมัยของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง นครวัดได้เปลี่ยนเป็นบทบาทจากเทวสถานในศาสนาพราหมณ์ ฮินดู เป็นวัดในศาสนาพุทธจนถึงปัจจุบัน นครวัดมีพื้นที่รวมกว่า 1.6 ตารางกิโลเมตร ตัวปราสาทสูง 60 เมตร ล้อมรอบด้วยปราสาท 5 หลัง อีกทั้งยังมีคูน้ำล้อมรอบตามแบบอย่างของมหาสมุทรที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุ นครวัดได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่องค์การยูเนสโกยกให้เป็นมรดกโลกด้านวัฒนธรรม ภายใต้ชื่อ เมืองพระนครหรืออังกอร์ในปีพ.ศ. 2535 เป็นสถานที่ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ชาวต่างชาติได้มาเยือนให้ได้สักครั้งในชีวิต หากจะถามว่าที่นี่สำคัญกับชาวกัมพูชาอย่างไร ที่นี่ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวกัมพูชา เป็นศาสนสถานแห่งเดียวที่ยังคงเหลือรอดอยู่จนถึงปัจจุบัน นครวัดยังเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติที่ปรากฏในธงชาติของประเทศกัมพูชาอีกด้วย ต้องบอกว่าปราสาทนครวัดถือเป็นที่สุดของสถาปัตยกรรมเขมรสมัยรุ่งเรือง รูปแบบของปราสาทหากมองด้วยตาเปล่าจากมุมสูง เราจะเห็นปราสาท5ยอด โดย4ยอดอยู่ที่มุมทั้ง4และมี1ยอดที่อยู่ตรงกลาง มีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่ยากจะหาที่ไหนมาเทียบเคียง ด้วยการใช้หินทรายมาเป็นวัสดุหลักในการสร้างอาคาร ส่วนภายนอกโครงสร้างทำจากศิลาแลง บริเวณรอบปราสาทมีงานแกะสลักที่สื่อถึงพระราชกรณียกิจของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองหรือจะเป็นรูปแกะสลักนางอัปสรมากกว่า
ปราสาทที่เป็นสามัญเนี่ย ก็บ่ขึ้น
1,796 นาง ซึ่งแต่ละนางทรงผมและเครื่องแต่งกายไม่ซ้ำกันเลย
ครับ ถ้าจะเดินขึ้นยอดปราสาทต้องมารอคิวนะครับ คงจะจำกัดปริมาณจำนวนคนขึ้น โอ้โหทางขึ้นชันมาก
นครวัดเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา ตี 5:30 ถึง 5 โมงเย็นของทุกวัน
พอเราลงมาจากนครวัดนะครับ ก็จะมีร้านขายของ ให้กับนักท่องเที่ยว หลายประเภท
สำหรับวันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ